สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำขาตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางกันนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามดูพร้อมกันนะครับว่าตั้งแบบไหนนะครับผมก็ไม่ใช่ช่างนะครับเพื่อนๆแต่ก็ชอบซ่อมชอบทำอะไรด้วยตัวเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับวันนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับขาตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับพอดีมันวางอยู่กับพื้นนะครับแล้วหมามันขึ้นไปนอนนะครับเพื่อนๆแผงมันสกปรกนะครับมาดูกันครับนี่นะครับเพื่อนๆของเดิมก็วางไว้กับพื้นแล้วก็ใช้บันไดที่มันหักขามันหักมาตั้งไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัวเสานะครับเสารั้วขนาดหน้าสามนะครับเมตรห้าสิบเซนนะครับเอามาทำเป็นขาตั้งนะครับก็มีสี่ต้นนะครับนะครับเดี๋ยวผมจะให้แผงนะครับหันไปทางทิศใต้นะครับเพื่อนๆก็คือทิศนี้นะครับผมทิศใต้นะครับส่วนด้านนี้คือตะวันออกอันนี้คือตะวันตกนะครับผมด้านหลังผมตรงนี้นะครับก็คือทิศเหนือแผงจะเอียงนะครับประมาณสิบห้าองศานะครับผมเป็นทิศที่รับแสงดีที่สุดนะครับขุดหลุมกันก่อนนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆโดยหลุมที่ผมขุดนะครับผมก็ขุดหลุมแรกนะครับก็จะขุดลึกลงไปประมาณสี่สิบเซนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับประมาณสี่สิบเซนก็เดี๋ยวเอาเสามาตั้งนะครับเสาแรก หาระดับนิดนึงนะครับ ได้ระดับแล้วเราก็กบโคนเสาแล้วก็ตอกอัดให้แน่นนะครับ ครับเสร็จแล้วต้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปขุดต้นต่อไปกันนะครับเพื่อนๆแผงความกว้างประมาณเมตรหนึ่งนะครับเพื่อนๆผมจะทำเผื่อไว้อีกแผงหนึ่งนะครับตอนนี้มีสองแผงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวขาตั้งเผื่อไว้แผงหนึ่งนะครับเป็นสามแผงนะครับก็เดี๋ยวผมจะวัดออกไปสองเมตรนะครับแล้วก็ให้ เหล็กยืดออกข้างละห้าสิบก็จะเป็นสามเมตรพอดีนะครับก็วัดออกไปครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ตั้งเสานะครับสองเสาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสองเสานี้จะเป็นเสาที่สูงที่สุดนะครับเดี๋ยวจะมีอีกเสาหนึ่งนะครับที่ต่ำลงไปเพื่อจะให้แผงเอียงรับแสงนะครับตอนนี้ก็ระดับก็ได้นะครับนี่นะครับผมตั้งเสาให้ได้เรียบร้อยนะครับได้ระดับนะครับผมอันนี้ก็จะเดี๋ยวจะเอาเหล็กนะครับจะเป็นเหล็กกล่องสามนิ้วนะครับตัวนี้เป็นเอามาทาบเฉยๆนะครับเอาเหล็กกล่องสามนิ้วมาเชื่อมติดหัวเสานะครับก็โดยใช้ตัวเหล็กนิ้วคูณนิ้วตัวนี้นะครับเชื่อมติดตรงเหล็กหัวเสารั้วตรงนี้นะครับไว้แล้วก็มาเชื่อมตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวไปตัดเหล็กมาเชื่อมกันครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จะมาขุด นะครับตั้งอีกสองเสาด้านหน้านะครับสองเสานี้ก็จะขุดลึกหน่อยนะครับขุดลึกกว่าด้านหลังนะครับเพราะว่าจะให้มันเอียงนะครับเอียงลงมานะครับรับแสงตรงนี้นะครับประมาณสิบห้าองศานะครับก็เดี๋ยวผมวัดออกมาสักประมาณนี้นะครับเก้าสิบกว่าเซนนะครับ แล้วก็จะขุดลงนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวมาขุดหลุมตั้งเสากันครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ตั้งเสา เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ระดับที่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับได้ระดับนะครับแล้วก็ความลาดเอียงนะครับก็สิบห้าองศานะครับนี่นะครับเพื่อนๆสำหรับความเอียงก็จะประมาณสิบห้าองศานะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมเอาแผงมาลองติดตั้งดูก่อนนะครับแผงหนึ่งนะครับเพื่อนๆ
สำหรับการยึดแผงนะครับเพื่อนๆผมก็จะเจาะเหล็กนะครับ เพื่อจะร้อยน็อตยึดกับ แผงโซลาร์เซลล์ติดกับโครงเหล็กนะครับ
ตอนนี้ผมก็ทำขาตั้งแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วก็นำแผงมาติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็นะครับโดยการที่หันแผงนะครับไปทางทิศใต้นะครับผมให้แผงเอียงนะครับรับแสงประมาณสิบห้าองศานะครับเพื่อนๆอันนี้ผมตั้ง ระดับน้ำไว้ที่สิบห้าองศานะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็เป็น ทิศที่ดีที่สุดนะครับสำหรับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ของบ้านเรานะครับผมก็ผมทำเผื่อไว้นะครับอีกหนึ่งแผงนะครับรอมีงบนะครับก็จะจัดเพิ่มนะครับอีกหนึ่งแผงนะครับหรือสปอนเซอร์ท่านใดนะครับมี แผงโซลาร์เซลล์นะครับสามร้อยสามสิบวัตต์นะครับก็สามารถสนับสนุนผมได้นะครับหรืออีกแผงหนึ่งนะครับก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ
ครับสำหรับงบวันนี้นะครับก็จะมีแค่ค่าเหล็กเส้นนี้นะครับแล้วก็น็อตนะครับก็รวมประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับเพื่อนๆเพราะว่าตัวเสานะครับผมก็ใช้เป็นเสารั้วเก่านะครับไม่ได้ซื้อนะครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางและก็แรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นช่างเหมือนกับผมนะครับลงมือทำแล้วก็ซ่อมอะไรด้วยตัวเองนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ช่างแต่เราก็สามารถทำได้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ